สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube มะลิลา สตอรี่นะคะ และใน EP นี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นว่านหางจระเข้กันค่ะ ต้นว่านหางจระเข้นะคะ เป็นพืชที่มีเนื้ออวบอิ่ม จัดอยู่ในตระกูลลิเลียม และมีแหล่งกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในคาบสมุทรอาหรับค่ะ ส่วนสายพันธุ์ของว่านหางจระเข้นั้นมีมากกว่า 300 สายพันธุ์เลย ซึ่งมีทั้งสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่มาก ไปจนถึงพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่า 10 เซนติเมตร และลักษณะพิเศษของว่านหางจระเข้คือมีใบแหลมคล้ายกับเข็ม เนื้อหนา และเนื้อในมีน้ำเมือกเหนียว และว่านหางจระเข้นั้นจะผลิดอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ว่านหางจระเข้เดิมเป็นพืชที่ขึ้นในเขตร้อน ต่อมาได้นำไปแพร่พันธุ์ในยุโรปและเอเชีย และทุกวันนี้ทั่วโลกกำลังเกิดกระแสนิยมว่านหางจระเข้กันเป็นการใหญ่เลยค่ะ การใช้ว่านหางจระเข้บำรุงผิวมีประวัติความเป็นมานับพันปีก่อนคริสตศักราช 333 ปี พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้พบว่านหางจระเข้เป็นจำนวนมาก และทรงรับสั่งให้ทำการปลูกขนาดใหญ่ เพื่อใช้เป็นยาสำหรับกองทัพของพระองค์ อีกทั้งนางคลีโอพัตราเคยใช้น้ำเมือกจากว่านหางจระเข้เป็นยาบำรุงผิวทำให้พระนางมีผิวพรรณผุดผ่องดังดารุณีแรกรุ่น และตั้งแต่นั้นมานะคะสรรพคุณของว่านหางจระเข้จึงได้เลื่องลือกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยค่ะ ในตำรายาสมุนไพรของกรีซที่บันทึกเมื่อทศวรรษที่ 70 แห่งคริสตศักราช ได้กล่าวไว้ว่าว่านหางจระเข้นั้นมีสรรพคุณในการบำรุงผิว เป็นยาฆ่าเชื้อ ช่วยสมานแผล ห้ามเลือด และในขณะเดียวกันนะคะ ต้นว่านหางจระเข้ยังเป็นตัวกระตุ้นเซลล์เนื้อเยื่อให้เจริญเติบโตทำให้แผลหายไวขึ้น และยังสามารถนำมาใช้รักษาแผลธรรมดา แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลที่เกิดจากการฉายรังสี และลดอาการอักเสบฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นลักษณะดอกของว่านหางจระเข้นะคะ ดอกว่านหางจระเข้จะออกเป็นช่อตั้งยาวประมาณ 60-90 เซนติเมตร แทงช่อออกจากกลางต้น ก้านชูช่อดอกยาว ดอกย่อยนะคะจะเป็นหลอดห้อยลง จะมีลักษณะเหมือนรูปแตร และกลีบดอกโคนเชื่อมกัน ปลายแยกเป็น 6 กลีบ เรียงเป็น 2 ชั้น และมีดอกสีส้มค่ะ ส่วนความกว้างของแต่ละดอกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7 มิลลิเมตร และความยาวอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซนติเมตรค่ะ และเมื่อเราพูดถึงต้นว่านหางจระเข้เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนนึกถึง คงเป็นความโด่งดังในสรรพคุณของการใช้เป็นยารักษาและบำรุงผิวพรรณแต่ในแง่ของความเชื่อนั้นมีความคล้ายคลึงกับแคคตัสเลยค่ะ และคนไทยโบราณยังมีความเชื่อกันว่า หากบ้านไหนได้ปลูกต้นว่านหางจระเข้ไว้ภายในบ้านจนออกดอกชูช่อ บ้านนั้นจะได้รับข่าวดีในเรื่องของโชคลาภเงินทองมาสู่ผู้ปลูกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับต้นว่านหางจระเข้ที่มะลิได้นำเอามาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้สาระความรู้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมอยู่ไม่มากก็น้อย คงพอที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกปลูกต้นว่านหางจระเข้กันได้นะคะ และใน EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ